ฝากลูกไส้ในเด้อเบิ่งมันในเด้อผู้ใดล่ะ โจ ยมนินทร์แม่โจ อันนี้เป็นลูกไส้ นอกจากพ่อฝากไว้พ่อพ่อ มันนับอายุแล้ว เกิดปีเดียวกับรัฐข้างแสง ก็เลยว่าจับผูกเสียวกับรัฐข้างแสงเลยมือนี้ดีป่ะครับ มารัฐอยู่ใส่มา มาเอาง่ายๆเลยเอาไฟมา อ้าว แม่สอสอรัฐผูกกับลูกไส้โจยมนินทร์ อาผูกกับลูกไส้เซียวรัฐข้างแสง แม่โจมานีบาน นี่แม่โจยมนินทร์เนี่ย นี่ คุณแม่สุภาพ คุณแม่สุภาพคนเก่งอาผูเอาลูกไส้รัฐข้างแสง เพราะนั้น อีน้องบ้านเฮามีครูเซียวครูใหม่แล้ว โจยมนินทร์รัฐคลังแสงเพิ่นเกิดปีเดียวกัน นะ ผมมือดังๆพี่น้องครับผมมือดังๆเซียวครูใหม่ เอาละ เบาเง่าบ่อยากให้เสียเวลาอยากให้มวนบาดนีเด้อคนอยู่เทิงเวทีมือนี้ พี่น้อง บ่แม่นธรรมดาเด้นี่ มาเป็นเกียรติให้กับ รัฐมนตรีกลาโหมนี่คนแรก เป็นหัวหน้าคู่ ผู้ใดเป็นครูแน่นี่ คนนี้เป็นหัวหน้าครูเป็นเลขาธิการ สำนักงานกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดรธนุวงศ์จินดาใช่แล้วครับ ท่านดรธนุโชว์ตัวหน่อย นี่คู่ทั่วประเทศผู้นี้เป็นหัวหน้าคู่ หัวหน้าคู่ อีกคนหนึ่งหัวหน้าทหาร หัวหน้าทหาร รองแม่ทัพภาคสองใช่ละท่านรองแม่ทัพมา ท่านรองแม่ทัพมามา ท่านรองแม่ทัพอ้าวปรบมือท่านรองแม่ทัพ อีกคนหนึ่งเป็นหัวหน้าทหารใหญ่ผู้บัญชาการ มณฑลทหารบกยี่สิบหกท่านพลตรีสันทัดดวงมาลาปรบมือดังๆบานีหัวหน้าตำรวจ พลตำรวจโท ธนศักดิ์ ไหนล่ะพี่ไก่อยู่ไหนพลตำรวจโทมานี่ปรบมือดังๆให้พลตำรวจโทธนศักดิ์ โอ้พรรคเพื่อไทยพ่อ ไปอีกหัวหน้าตำรวจสารคามผู้ใดบัน ใหญ่อยู่ในสารคาม รองผู้การสารคาม ท่าน พันตำรวจเอกอุกฤษ มานี่จะตีกันเรื่องมาดีหัวหน้าตำรวจใหญ่สารคามอยู่นี่ อ่ะปรบมือดังๆ โอ้ยผู้ใดผู้อื่นผมอื่นบ่เบิดได้หมดนี่ครับทนายความชื่อดังของประเทศไทยผู้ใดล่ะทนายจำนงชัยมงคล และขาดไม่ได้ คนเชียงยืนขาดบ่ได้คือพ่อเมืองเชียงยืนนายอำเภอเชียงยืนสวดสวด เมื่อนี้สิอยู่น้ำหมู่เฮา มวนเต็มที่มวนแล้ว หิวเข่ายางไป มองหันเด้อมีเข่ากิน อ่ะบัดนี้ ได้เวลาแล้ว ให้พี่น้องได้สนุกสนานเต็มที่ เฉลิมฉลองความสำเร็จของหมู่เฮา บ่แม่นความสุข นะอ่ะก่อนสิมวน มีอยู่เรื่องหนึ่ง เดี๋ยวนี้รัฐมนตรีกลาโหมนี่ ยาก ยากอย่างแน่ เขาลบกันอยู่อิสราเอล คนสารคาม ไปติดอยู่พุ่นหลายคน อุบลตายอุดรตาย หนองบัวลำพูตายเดี๋ยวนี้เอากลับมาพระท่านใด เชียงยืนมี รัฐมนตรีกลาโหมเห็นอย่างครับสั่งเครื่องบินกองทัพอากาศไปบินเอามา รับมา เครื่องบินบินบ่พ่อ มืออื่นนี่สิสั่งกองทัพเรือ เอาเรือไปรับ ที่แรกรัฐมนตรีสิขึ้นเครื่องบินไปเอง เขาขอว่าอย่าไปเถาะ มันสิยากโพด ว่าอย่างหาซุ่มนั้นมันจับรัฐมนตรีกลาโหมได้มันจะเป็นเรื่องไงอ่ะ ถามว่าสุทินกลัวไหมบ่ย่านจักเม็ดแม่นบ่ครับ บ่ย่านเพราะฉะนั้นเมื่อนี้ ก่อนสิมวน ก่อนสิมวนอยากให้พี่น้องทุกคนอยู่นี่เนาะ เพื่อนพ่อ คนไทย คนอีสานคนสารคามตกระกำย่ำบากทุกคนตายแล้วยี่สิบเอ็ด อยากให้ยืนขึ้นทุกคนครับไว้อาลัยกับคนอยู่อิสราเอลยืนก่อนครับ
เชิญพี่น้องทุกท่านครับยืนไว้อาลัยแด่พี่น้อง ทั่วโลกและก็พี่น้องชาวไทยอยู่อิสราเอลครับ
ยืนครับ อ่ะสื่อมวลชนถ่ายภาพ รายงาน คนสารคาม วันนี้ ไม่ได้มาสนุกอย่างเดียว ก่อนจะสนุก คนมหาสารคามส่งกระแสจิต ภาวนา ส่งบุญกุศล ไปให้ ผู้เสียชีวิตที่อิสราเอล ส่งกำลังใจไปให้ผู้กำลังตกระกำลำบาก ส่งกำลังใจไปให้ ทหารหาญที่ไปช่วยพี่น้อง เราไม่ละเลยแต่วันนี้ส่วนหนึ่งไว้ทุกข์ส่วนหนึ่งขอมวลในจังหน่อยเนาะแม่นบ่ครับ อ่ะสงบนิ่งหนึ่งนาทีพี่น้องครับ ขอบคุณครับ รัฐมนตรีบ่กล้าร้องเพลงในมือนี้ ถ้าร้องเพลงปั๊บ เดี๋ยวเขาจะไปโจมตีว่าโอ้ย คนยังตกระกำลำบากอยู่อิสราเอล เรามาตีกระลาโหมมาฟอดแอฟอดแอนได้จังไง เขาที่โจมตีเนาะอ้าวให้เข้าใจเด้อ เอาละขอเปิดการแสดงคอนเสิร์ตคลังแสงของประชาชนณบัดนี้ครับขอบคุณอย่างสูงครับ
พระท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคนเชียงยืนคนมหาสารคามคนอีสานดรสุทิน คลังแสง สสรัฐ คลังแสง พบกับศิลปินยอดฮิต สาวน้อยเพชรบ้านแพงผู้นำทีมงานโจ ยมรินทร์
สวัสดีครับ ขอเสียงคนสิรวยนะครับพี่น้องครับ ดีใจครับเมื่อนี้ถือว่าเป็นลูกนะครับเป็นเต้า ฟังจากต้นฉบับเลยครับจบแบบเท่ๆครับ ลำลำด้วยๆน้ำกันครับพี่น้องครับ ขอเสียงให้พี่น้อง